สวัสดีค่ะ มาถึง EP ที่ 7 นะคะ หัวข้อที่ 7 ของเรานะคะ ก็จะเป็นเทคนิคการส่องนะคะ คอนเทนต์นะคะ ส่องแคปชั่นของ คู่แข่งนะคะ แล้วก็แนวสินค้าทางตลาดนะคะ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีกันนะคะ ให้กลับมาที่หน้าหลักของ Facebook เราก่อนเนาะ กลับไปหน้าหลักของ Facebook ของเรานะคะ อันนี้นะคะ โอเค ก็อยู่หน้าหลักหน้ากระดานนี้เลยนะคะ เราต้องการที่จะดูว่าตอนนี้เขาขายอะไรกันอยู่ หรือว่าเขาขายสินค้าประเภทเดียวกับเราแล้ว เขาใช้แคปชั่นแนวไหนนะคะ ที่ ad เขาติด ad เขาปังนะคะ ใช้คอนเทนต์ประมาณไหนนะคะ ก็สามารถแว็บเข้าไปส่องได้นะคะ อย่างเช่น สมมติว่าตอนนี้นายขายพัดลมอยู่ใช่ไหมคะนายก็จะ search คำว่าพัดลมเข้าไปเลย แบบนี้นะคะ พี่ก็จะเห็นนะคะว่า เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาเขียนคำว่าได้รับการสนับสนุนก็คือเขายิงโฆษณาอยู่เนาะนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เขายิงอยู่ นี่ กดไลค์ 4,000 คอมเมนต์ 400 กว่า อุ้ย อันนี้ของหนูเอง ของหนู 20,000 กว่า <laughs> เห็น ad ตัวเองด้วย อันนี้ 5,000 กว่านะคะ อันนี้ก็คือ ad ติด ถ้าเกิดไลค์เยอะ เม้นเยอะ แบบนี้ก็คือ ad ติดนะคะ นี่นะคะ ก็ เอ้า เห็นของตัวเองละ <laughs> อลังการงานสร้างมาก ad ตัวเอง โอ้โห มีเยอะมาก อลังมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวลองดูของคนอื่นก่อนนะ ดูของคนอื่นนะคะ อันนี้ก็ สมมุติว่าเพจนี้เขายิง ad อยู่ แล้ว ad เขาติดเนี่ย คอมเมนต์แบบหลายร้อย หลายหมื่น หลายพันแบบนี้นะคะ ก็คือ ad เขาติดเนาะ เราก็กดคลิกเข้าไปเลยค่ะที่เพจของเขานะคะ แล้วก็เข้าไปที่คำว่าเกี่ยวกับ เราไปดูแนวคอนเทนต์เขา เราไปดูว่าเขาขายราคาประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ แล้วก็ไปที่คำว่าเกี่ยวกับ เสร็จแล้วก็ไปที่ความโปร่งใสของเพจ นะคะ เสร็จแล้วก็เลือกที่ดูทั้งหมดค่ะ แล้วก็ไปที่คลังโฆษณานะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเห็นเลยว่าอันนี้เขายิงโฆษณาอยู่ 1 ตัว ตัวนี้แหละเมื่อกี้เลย นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเกิดเขายิงหลายตัวเป็น10 ตัวมันก็จะแสดงตรงหน้าตรงนี้นะคะ แสดงตรงนี้หมดเลย อันนี้แสดงว่าเขายิง1ตัวเนาะนะคะ ก็จะประมาณนี้ เราก็ดูว่าเนี่ยเขาใช้แคปชั่นอะไรเนี่ย หนาว เย็นจนหนาว พัดลมแอร์ ไม่กินไฟ ขายแล้วกว่า 700 ตัว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มาของเขาได้เนาะ แล้วเราก็ต้องการจะส่องที่คนอื่นต่อ เราก็พิมพ์ตรงนี้ได้เลย สมมติเราจะเอาหม้อ กระทะแล้วกันอะ กระทะ นะคะ เราก็จะเห็นหมดเลยเนี่ย ถ้าเขาขึ้นว่าได้รับการสนับสนุนคือเขาขาย เขายิงแอดอยู่ บางอันมันก็มาแบบไม่เกี่ยวข้องนะคะ แสดงว่า เขาอาจจะแฮชแท็กหรือว่าอะไรสักอย่างนะคะเนี่ยในหม้อก็มา ค่ะ ก็จะมี คอนเทนต์เห็นไหมคะ ซื้อ1แถม1อันนี้เขาเอาราคาขึ้นก่อน เอารายละเอียดไว้ข้างล่าง การันตีตรงปก 100% อะไรแบบเนี้ย เนี่ยกระทะนี่ไง หม้อต้มอเนกประสงค์ไม่ติดกระทะ 100% อะไรเงี้ยค่ะ เราก็ดึงจุดเด่นเด่นๆของเขาอะค่ะ ขึ้นมาใช้เป็นแคปชั่นของเราได้ แต่ว่าไม่ได้เอาของเขามา 100% นะคะ อย่างที่เนบอกก็คือเอามา mix เอามาประดับในรูปแบบของเราได้นะคะ นี่ก็คือวิธีการส่องคอนเทนต์แล้วก็วางแผนการขายค่ะ เดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปนะคะ